สวัสดีครับ วันนี้จะมา พาไปชมความกาวของระบบเกมนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ ก็ไม่ได้หาชมได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือ ตัวนักเตะเนี่ยมี Icon unhappy อยู่ตรงข้างหน้า ชื่อนะครับ แต่พอกดเข้าไปเนี่ย จะไม่มีนะครับว่านักเตะ unhappy อะไรนะฮะ นี่นะฮะ feature นะฮะ ก็คือ มีความรู้สึกที่ดีต่อโจมิลส์นะครับ แต่ไม่มีว่า unhappy อะไรนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งความกาวของระบบเกม CM01-02 นะครับ ก็แค่นี้แหละครับสั้นๆนะครับ ก็เก็บไว้ชมกันนะครับเผื่อเพื่อนๆได้ ประสบพบเจอเหตุการณ์ แบบนี้นะครับผม ก็อย่าไปใส่ใจนะฮะ ก็มัน unhappy อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ปล่อยผ่านไปเลยนะครับผมถ้าเจออย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ในคลิปสั้นๆ คลิปนี้นะครับ ก็ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมรับฟัง ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับผมเผื่อจะมีอะไรดีๆ เด็ดๆ และ trick เทคนิคแท็กติกอะไรมา สอนมาแนะนำอีกก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ